ครับจุดเริ่มต้นของแป้งเด็ก Rice Care นะครับ เกิดจากการที่ว่า แต่ก่อนเนี่ยเคยทราบกันไหมครับว่าแป้งทั่วไปเนี่ยทำจากแป้งอะไร แป้งทั่วไปเนี่ยทำจากหินที่เรียกว่าทัลคัม หินพวกนี้เนี่ยเป็นสารอนินทรีย์ เวลา เขามาบดละเอียดปุ๊บ เราสูดดมเข้าไปเนี่ยอันตรายต่อปอดเพราะว่าจะตกค้างอยู่ในร่างกายฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ย จะมีการพัฒนาพวกแป้งข้าวโพดซึ่งเป็นสารสารอินทรีย์ซึ่งจุลินทรีย์ในร่างกายสามารถย่อยสลายได้ ฉะนั้นก็จะปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่า แล้วทีนี้เนี่ยทางบริษัทของผมเนี่ยมีทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวอยู่แล้วเราก็เลยมีคิดกันตรงนี้ว่าจะเอ๊ะจะทำยังไงมาทดแทนผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่ค่อนข้างจะอันตรายเนี่ยได้ไหม ครับก็เลยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแนวคิดนี้ก็เป็นแนวคิดของทางบริษัทอยู่แล้ว ว่าจะต้องทำยังไงให้พัฒนาให้เพิ่มมูลค่า ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวใจหลักของประเทศเราเนี่ยให้ได้มากที่สุด นะครับซึ่งก็ ก็ปะเหมาะทำให้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยพัฒนาไปด้วยเลย นะครับมันก็จะทำให้เราสามารถขายสินค้าจากปริมาณเท่าเดิมเนี่ยได้ในมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น ก็หัวใจหลักก็คือเรื่องของความปลอดภัยมากกว่านะครับเนื่องจากไม่ได้ทำจากทัลคัมแต่ทำจากสารอินทรีย์ซึ่งข้าว ฉะนั้นจะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดพวกโรคภูมิแพ้หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ซึ่งใน ตรงนี้เนี่ยทางต่างประเทศทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยเขาจะเขาจะรู้กันแล้วว่าทัลคัมอันตรายนั้นในตลาดเขาก็จะเป็นแป้งข้าวโพดซะส่วนใหญ่ ปัจจุบันเนี้ยตอนแรกที่ออกมาจะเป็นกลิ่นแรก เราตั้งชื่อว่ากลิ่น Extra Mild ก็คือ อ่อนโยนเป็นพิเศษเพราะเราต้องการจะใส่สารเคมีให้น้อยที่สุดเราก็จะหลีกเลี่ยงที่จะใส่น้ำหอมจนเยอะจนเกินไปอะครับใส่ใส่แต่พอดีซึ่งก็บางคนเนี่ย ไม่ได้แพ้อะไรหรอกแพ้ตัวน้ำหอม เวลาใช้แล้วอาจจะแพ้น้ำหอมได้ ครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวบอบบางหรือว่าเด็กทารก ส่วนตัวนี้ที่เพิ่งออกมาได้ประมาณตั้งแต่ต้นปีนะครับก็จะกลิ่นกลิ่นจะเยอะขึ้นมาหน่อยก็จะเหมาะกับคนที่ ผิวไม่ค่อยแพ้ละแต่ว่าชอบที่จะมีกลิ่นหอมด้วย นะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีการพัฒนาเป็นแป้งเย็น หรือว่าเป็นแป้งที่ป้องกันผดผื่น แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะแป้งเครื่องสำอางนี่เป็นเป็นขั้นต่อไปที่กำลังพัฒนากันอยู่ ตัวนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ จากผลิตภัณฑ์ที่จากข้าวกิโลละ ตีซะว่าสมมติกิโลละสิบห้าบาทแต่สามารถที่จะ เพิ่มมูลค่าเขาได้ยังไงบางคนก็เอาไปทำใส่เครื่องปรุงเพิ่มบางคนก็เอาไปทำแปรสภาพอย่างที่ผมทำ ซึ่งมูลค่าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกได้เป็นสิบสิบเท่า นะครับฉะนั้น แทนที่ว่าจะขายได้ในราคาเท่านี้เราก็ต้องทำวอลลุ่มเยอะๆเราก็ทำในปริมาณที่น้อยลงแต่เพิ่มขายได้มูลค่าเท่ากัน